สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือเรื่องของการแต่งหล่อแบบขั้นสุด ก็คือการใส่ Tuxido นั่นเอง เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินได้ฟังเรื่องของ Tuxido มาแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้คำว่า Tuxido จริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะคะ เราอาจจะเคยเห็นในบางงานที่จะเขียนว่าเวลามีการ์ดเชิญเขาเขียนว่า dress code หรือการแต่งตัวแบบ BlackTie นะคะ BlackTie ก็จริงๆก็จะหมายถึงการใส่ Tuxido ลักษณะแบบนี้นี่เองนะคะ Tuxido มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ชิ้นที่เป็นชิ้นหลักและเป็นชิ้นที่บอกเรื่องของว่าตัวนี้เป็น Tuxido ก็คือปกนะคะ ปกแบบนี้พวกเราเห็นไหมมันจะเป็นปกที่มันต่างจากปกปกติปกติอาจจะมีรอยแหลมรอยบากอะไรพวกเนี้ยแต่ปกที่เป็น Tuxido จะเป็นปกที่เป็นในแนวยาวเหมือนปกกล้วยหอมนะคะ แล้วส่วนใหญ่ Tuxido เนี่ยค่ะก็ปกตรงนี้เนื่องจากว่างานที่เป็นงานกลางคืนอย่าง BlackTie จะเป็นงานที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะหรูหรานิดนึง ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ววัสดุของการที่เขาทำปกพวกนี้อาจจะเป็นกำมะหยี่เป็นซาตินอะไรพวกนี้นะคะ สีจะเป็นสีดำนะคะ มีหนึ่งกระดุมแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเสื้อเสื้อเชิ้ตที่ใส่กับ Tuxido เนี่ยส่วนมากจะเป็น wingtip ก็คือเป็นปกแบบนี้นะคะพวกเราเห็นไหมคะจะเป็นปกแบบนี้ อันนี้ลูกเล่นอันนึงที่ใส่กับเชิ้ตลักษณะแบบนี้ได้อาจจะเป็นหูกระต่ายก็ได้ หรือจะเป็นผ้าพันคอแบบนี้ก็ได้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญก็คือ pocket square หรือผ้าเช็ดหน้าที่ใส่ลงในกระเป๋าเสื้อสูทนั่นเองนะคะ ลองลองดูชิ้นนี้กับชิ้นนี้เป็นชิ้นที่จะเชื่อมหรือไม่เชื่อมก็ได้นะคะ มีหลายทฤษฎีบางคนก็บอกว่าไม่ต้องเชื่อมนี่เป็นบริเวณที่เราจะบอกเรื่องของตัวตนของเรา ลองดูว่าวันนี้ถ้าเผื่อเราได้รับเชิญนะคะเขาเขียนว่า Tuxido หรือ BlackTie จัดไปเลยตัวนี้ค่ะ